มาครับเรามาลุ้นเฟืองกันว่า ฟันเฟืองมันจะยังอยู่ครบไหมหรือว่ามันจะลาโลกไปซะแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเก่งมูซาชิครับผมอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะช่วงสงกรานต์แล้วก็พายุก็เข้าด้วยเราก็เลยไม่ได้ออกหมายไปไหนกันวันนี้นะฮะตอนแรกก็นัดกันว่าจะไปเสนากันก็ไม่ได้ไป อ่าฝนมันดันตกนะฮะก็เลยมีจังหวะก็เลยจะมาถอดล้างทำความสะอาดรอกที่เราใช้กันอยู่ประจำนะฮะ รอกที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะเป็นโพไซดอนเบอร์สามร้อยตัวสอง speed ตัวนี้นะฮะที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Next เอช ดี เบอร์สามร้อย นะฮะตัวนี้ใช้อยู่ประจำนะฮะตัวนี้ก็จะน้ำหนักเบากว่าเจ้าตัวโพไซดอนสามร้อยนะฮะ เบากว่านะฮะแล้วก็เอ่อมีคอมเมนต์ที่ทักถามเข้ามาว่า อ่าหลังจากคลิปที่แล้วที่ปล่อยออกไปก็คือ ที่ผมไปตกปลานิลที่วังวลี เอาเจ้าโคมิเบอร์พันเนี่ยไปตก และผิดคิวไปเจอปลาบึกไซส์ใหญ่เข้าแล้วก็เอาขึ้นมาได้ด้วย นะฮะทั้งเบรกมือทั้งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะพอเบรกมันก็คงเอาปลาบึกไซส์ใหญ่ไม่อยู่อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าผิดคิวขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูเฟืองภายในกันว่าโดนปลาบึกไซส์ขนาดนั้นอ่ะแล้วเฟืองภายในเนี่ยระบบภายในเนี่ยมันจะพังไหม เดี๋ยวมารอดูกันผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันเดี๋ยวมาเปิดดูกันพร้อมกันนะฮะว่ามันจะพังไหมแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ทักถามเข้ามาในเพจนะฮะก็คือเจ้ารอกโคมิเบอร์พันเนี่ยราคาเท่าไหร่ นะฮะ รอกโคมิเบอร์พันตัวนี้ออกแบบมาสวยงามขนาดนี้ ราคาไม่ถึงห้าร้อยครับห้าร้อยมีทอนครับผม แถมรับประกันของบริษัทอีกหนึ่งปี นะฮะอะไหล่มีทุกชิ้นมีอะไรทักถามเข้าไปที่บริษัทได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเจ้าโคมิเบอร์พัน ห้าร้อยมีทอนตัวนี้ ระบบภายในจะเป็นยังไงหลังจากโดนโดนปลาบึกไซส์ใหญ่มา มาครับขอบคุณครับ ครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดเจ้ารอกโคมิเบอร์พันไปด้วยกันนะฮะมาดูกันที่ว่าหลังจากที่โดนปลาบึกไซส์ใหญ่ๆที่บ่อตกปลาวังวลีไปนะฮะเฟืองแล้วก็ระบบภายในมันจะยังอยู่ดีไหมหรือว่า มันจะลาโลกไปสวรรค์ซะแล้วนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ ปิ้นเสียงก็ยังไม่หักนะโอเคอยู่ แต่ก็ชุดต่อไปที่เราจะถอดนะฮะมือใหม่ถอดเองได้ครับไม่ยาก spinning ถอดง่ายนะครับนะฮะ พอถอดแล้วเราก็วางอุปกรณ์เรียงไว้เวลาเราประกอบเนี่ยมันก็จะง่ายเราจะรู้ว่าเราถอดตัวไหนมาก่อน นะฮะเวลาเราประกอบก็ประกอบย้อนกลับไปมันจะไม่เกิดความผิดพลาดทั้งอ่าทั้งน็อต น็อตตัวล็อกอะไรพวกนี้เราจะรู้ว่ามันอยู่ด้านไหนนะฮะ ถอดมายังไงก็วางอย่างนั้นครับ เนี่ยด้านนี้จะแบนกว่าเห็นไหมถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย เราวางไว้เฉยๆเราก็จะไม่รู้นะฮะนี่คือสำหรับมือใหม่นะฮะสำหรับนาๆที่ทำเป็นแล้วก็ขออนุญาตด้วยอ่าตัว roller ก็ยังลื่นอยู่ฮะไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ ก็มา มาลุ้นกันว่า เฟืองข้างในมันจะยังอยู่ดีไหมสำหรับ รอกราคาห้าร้อยมีทอนครับผม คุณภาพจะเกินเกินราคาไหมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะพอถอดมาเราก็แยกไว้ตัวนี้จะมีฝาครอบตรงท้ายหนึ่งตัว นะฮะก็จะมีน็อตตัวสั้นนี่สังเกตนะฮะ แล้วทีนี้ถอด ชุดแขนออก ก็โดยการ นะหมุนเจ้าน็อตล็อกตัวนี้ออก ล็อกตัวนี้สำหรับ ถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะได้หมด นะฮะ ถนัดขวาไว้ขวาถนัดซ้ายก็ไว้ซ้ายนะฮะกลับได้นะฮะ เปิดมาแล้วเราก็จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้ น็อตอยู่สี่ตัวก็ถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเวลาเราจะหาอุปกรณ์มาไข อุปกรณ์รอกพวกนี้ หัวน็อตเนี่ยมันเป็นน็อตเบอร์ที่ว่าหัวมันเล็กนะเราก็พยายามหาไขควงเนี่ย ที่ว่า หัวมันพอดีกับหัวน็อต นะพอมันเข้าไปมันจะพอดีมันก็จะไม่ทำให้ เจ้าหัวน็อตเนี่ยมันเสียหายนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะฮะ เนี่ยเวลาเรา เราก็จำไว้ว่าเราถอดมาจากน็อตตัวไหนเราก็วางไว้มันจะไม่ผิดพลาดเพราะว่าน็อตเนี่ยผมดูแล้วมันมีทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ นะฮะถ้าเราเผลอวางไว้แล้วเราไม่ได้สังเกตเนี่ยเราเอาน็อตเบอร์ใหญ่ ไปใส่รูตัวเล็กเนี่ยมันก็จะทำให้ ไอ้รูของน็อตตัวเล็กเนี่ยมันเสียนะฮะเนี่ยตัวนี้น็อตตัวนี้จะเล็กกว่า เนี่ยดูด้วยสายตาจะรู้ว่าน็อตตัวนี้เล็กกว่าแล้วเราวางไว้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าน็อตตัวนี้ถอดมาจากตรงไหนนะฮะ มาครับผมมาเปิดฝา ดูชุดภายในไปด้วยกัน ชุดบูทโอเคนะฮะชุดบูทยังโอเคอยู่ มาครับเรามาลุ้นเฟืองกันว่า ฟันเฟืองมันจะยังอยู่ครบไหมหรือว่ามันจะลาโลกไปซะแล้ว นะฮะ อ่าโอเคนะฮะยังอยู่ดีครับเฟืองเฟืองยังอยู่ครบดีครับผม เฟืองยังอยู่ครบครับ ทั้งชุดเฟืองเฟืองขับ นะฮะยังอยู่ดีนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่า รอกราคาห้าร้อยมีทอน แล้วไปเจอปลาบึกไซส์ใหญ่ๆผิดคิวขนาดนี้แล้วชุดเฟืองยังโอเคอยู่เนี่ย ผมว่า น่าจะหาติดไว้สักตัวหนึ่งนะฮะ นะฮะนี่ฮะชุดเฟืองโอเคหมด นะฮะยังโอเคอยู่ ชุดเฟืองทองเหลืองตรงนี้ก็ยังโอเคไม่มีปัญหาอะไร แกนก็ยังให้ตัวได้ดีไม่มีปัญหาอะไร โอเคถือว่าโอเคนะฮะ โอเคครับ อ่าครับผมมาก็คือเจ้ารอกโคมิเบอร์พันสรุปแล้วก็คือ ราคา ห้าร้อยมีทอนแถมรับประกันหนึ่งปีกับอุปกรณ์ภายในที่แข็งแรงขนาดนี้นะฮะรอกเบอร์พันเนี่ย ใช้ได้ทั้งงานสกเหยื่อ งานตีเหยื่อปลอม งานตกปลาหมึกนะงานตกหมึกก็ใช้ได้ นะฮะแล้วก็ผมก็ไปตกหน้าดินก็ตกปลานิลตกอะไรเนี่ยได้หมดโอเค ผมว่าผ่านนะฮะสำหรับรอกโคมิเบอร์พันห้าร้อยมีทอนรับประกันให้หนึ่งปียังไงลองดูครับลองหาติดกล่องมาสักตัวหนึ่ง ผิดคิวขนาดนี้ไม่มีปัญหาโอเคครับผ่านขอบคุณครับ